มาชมทิวทัศน์ข้างทางนะคะ เดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเขตกรุงเทพก่อนนะ เราก็จะไปงานศพ แม่นะคะ เราก็เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่เดินทางนะคะ เดินทางนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะคะกำลังขับรถนะคะ เดินทางไปนะคะ ตอนนี้เป็นวันหยุด มันก็ถนนก็ยังไม่ รถเดินแบบโล่งหน่อยสบายๆค่ะ นี่นะคะ สบายๆนะคะ มาชมนะคะ ชมรถแล่นบนท้องถนนนะคะ จะออกเขตต่างจังหวัดนะคะ อันนี้ก็เป็นคลองหลวงนะคะหนองเสือนะคลองหลวงหนองเสือนะคะ เรามาชมทิวทัศน์ข้างทางนะคะ ชมบรรยากาศข้างทางไปด้วยจ้ะ นี่นะคะ ก็ นะคะ รถก็แล่นว่างนะคะ เป็นวันหยุดอากาศก็ยังช่วงนี้อากาศก็ยังไม่แดดยังไม่ออกเท่าไหร่ ถ้าแดดออกคงจะร้อนมากเลยนะคะ ต่างจังหวัดน่ะร้อน ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตกรุงเทพนะคะ ก็ยังไม่ออกเขตนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะดูบน เขาติดเอาไว้นะคะ บางปะอินนะคะ บางปะอินนะคะคลองหลวงหนองเสือบางปะอินนะคะ นี่นะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ชมไปเรื่อยๆจ้า ถ้าท้องฟ้ามันแบบนี้ก็ดีนะ มันขับรถมันก็จะไม่ร้อนนะคะ มันไม่ร้อนค่ะ นี่นะคะ จ้านะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะมาดูข้างทางนี้นะจ้า นะคะ ออกข้างทางมันก็สบายจิตใจเราก็สบายเนาะ อันนี้ก็จะไปงานศพแม่นะคะ ค่ะ ศพแม่นะคะ ตอนนี้เราก็จะรีบไปนะคะ ก็มันออกต่างจังหวัดก็ขับรถมาประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงก็ 7 ชั่วโมงมั้งเนี่ยนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ บ๊ายบายจ้าไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ สาธุค่ะ